สวัสดีครับ นักเรียนป สอง ทุกคน คุณครูชื่อครูเล็กนะครับ สอนวิชาดนตรีสากล หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอเพลงจับมือกันไว้นะครับ คุณครูก็ได้เลือกเอาภาพคุณหมอนะครับ ที่ทำงานอย่างหนักนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิด และก็จะมีผู้ที่ได้รับผลกระทบความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดนะครับ คุณครูเล็กก็เลยอยากจะชวนเด็กๆนะครับทำโครงการส่งกำลังใจจากใจดวงน้อยนะครับ เพื่อส่งมอบกำลังใจไปให้คุณหมอ และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะครับ โดยคุณครูก็จะชวนนักเรียนนะครับ ร้องเพลงแล้วก็เต้นประกอบเพลงจับมือกันไว้นะครับ ในท่อนจับมือกันไว้แล้วก็ไปด้วยกันนะครับ เมื่อร้องเสร็จแล้วนะครับ ก็จะชวนเด็กๆให้กำลังใจด้วยการพูดคำว่าสู้ๆไปด้วยกันนะครับนะครับ ส่วนผู้หญิงก็พูดคำว่าสู้ๆไปด้วยกันนะคะนะครับ เพื่อส่งกำลังใจไปให้คุณหมอนะครับ โดยเด็กๆเมื่อทำเสร็จแล้วก็ส่งคลิปมาให้ครูเล็กนะครับ เดี๋ยวครูเล็กจะตัดต่อแล้วก็ส่งไปให้คุณหมอดูในช่องทางออนไลน์นะครับ ก็ขอให้ส่งภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ เด็กๆก็ลองสังเกตการเต้นนะครับของคุณครูและการร้องนะครับ แล้วก็ลองฝึกดูนะครับ หวังว่าเด็กๆจะมาร่วมกิจกรรมกับครูเล็กนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปของคุณครูและลองฝึกทำตามไปพร้อมกันเลยนะครับ
จับมือไว้เราไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
สู้ๆนะ
สู้ๆไปด้วยกันนะครับ
สู้ๆไปด้วยกันนะครับ